สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ตัวนี้ใส่ชุด อาร์มสกอร์ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ใส่ชุด อาร์มสกอร์ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นนะครับ นี่ลูกค้าเลือกเป็นท้ายพับทรงหลังอ่อนนะครับ ท้ายพับมีให้เลือกหลายราคานะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.